All work, no pleasure. I ain't here to make friends, big stepper. Ay, bad guy, Heath Ledger.
รถสวยด้วยนี่พี่ชาย Minor Change ปี 2021 อะ ใช่
2022
โอ้โห ไฮบริดรักโลกว่ะ โอ้นอนน่ารักอ่ะ ข้างในก็เดิมๆมานี่หว่า ว่าแต่ รถคันนี้ขายปะ อยากได้ว่ะ
ขาย
เอ้า หนังก็จบเลยดิ800,000เลยเหรอพี่ชาย ตกมากี่รุ่นแล้ว600,000ไปเดี๋ยวผมรับจบเอง
แต่เป็นรถบ้านไม่น้อยเข้าศูนย์ตามระยะสภาพดีมากเลยนะครับ
ดีจริงปะเนี่ย
ดีจริง
จริงปะเนี่ย
สาบานเลยอ่ะ
ดีจริงทำไมไม่เก็บไว้ใช้เองอ่ะ
เอาไปหนึ่งแท่ง
ห้าก็พอแล้วนม รอยขนแมวเยอะขนาดเนี้ย
ขนแมวอะไรเลี้ยงแต่หมา
แอดวีทูหนองแหลม สนปะรุ่นที่แกอยากได้เนี่ย
800,000แพงเกิน กันชนก็เบี้ยวน่ะ
มีให้ทุกคน
โอ้ยตั้งราคาขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็ทัวร์ลงหรอก
ทัวร์ลงเลยชาวเน็ตพร้อมแล้ว
จะว่าไป400,000ก็พอมั้งเยินขนาดเนี้ย
ด้อยค่ากันอีกแล้ว
ไหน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 มุงอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยนี่แหละกำลังหารถมือสองรุ่นนี้พอดีเลย
ไข่ข้องเหรอ ปิดกั้นการมองเห็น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 
อยู่ไหนอะหาค้นหา
พี่มาร์กอีกแล้ว
ปิดกั้นการมองเห็นปิดกั้นการมองเห็น
ไปเล่นที่อื่นไปคนอื่นเขาจะขายของ
ปิดกั้นการมองเห็นปิดกั้นการมองเห็น
ชอบปิดเหลือเกินในการมองเห็นเนี่ยอย่าให้ใครมาตีค่ารถคุณผิดๆขายรถง่ายได้ราคาต้องที่ Roddonjai .com เป็นยังไงตามไปดูกัน
ลงขายเองได้ง่ายๆหรือใช้บริการผู้ช่วยลงขาย แถมเรายังโปรโมทให้ฟรีช่วยให้ขายรถออกไว ขายรถเองได้ราคาเพราะทุกคันผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานสากลพร้อมบริการสินเชื่อให้ถึงที่
เป็นไงขายง่ายกว่าเยอะไหมล่ะ
Sell smooth Good price จริงๆครับ
ซื้อขายรถมือสองคัดคุณภาพทุกคันต้องที่ Roddonjai .com